สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ส่องด้วยค่ะยืนใกล้ๆพี่บ๊อบนี่แหละค่ะ เห็นหรือยังคะ ฟ้ากับเหวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องกันนะคะแอบถ่ายนิดนึงอ่ะพี่บูถ่ายรูปน้องนิดนึง เอาที่สวยนะ
หนึ่งสอง ครับผม
โอ้ยแน่นมากเลยไปเราไปส่งน้องกันชื่อน้องอะไรนะคะ น้องซูมนะคะ ไปส่งกันนะคะ ไปเร็ว กระเป๋าในกระเป๋าซูมมาไหนอ่ะ ไปเดี๋ยวไปแล้วไป มาคนเดียวก็ต้องกลับคนเดียวพี่ขออนุญาตแล้วนะคะเดี๋ยวนะจีจี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง พี่ขออนุญาตน้องซูมนิดนึงนะเปิดพุงนิดนึงนะคะไม่ต้องมาส่องใกล้พี่นะพี่อาย
ได้
ค่ะนิดนึงนิดนึงค่ะนิดนึง
มีพุง
ได
มาจากมุมนี้ก่อน้แหมพาผู้ชายมาสำเร็จความใคร่อีกแล้วนะคะ แอบส่องแอบส่องนิดนึงอยากโชว์ซิกแพคไหมขออนุญาตนิดนึงได้ไหมอ่ะมีไหม
มันไม่ ค่อยจะมีเท่าไหร่เพราะว่า
เขาไม่ค่อยมีซิกแพคผู้ชายแบบนี้เขาเรียกว่าพันเนื้อนะคะผู้ชายพันเนื้อ
มันเนื้อ
คือหนึ่งนะคะ
เดือนหน้ามาดูใหม่ดี
เดือนหน้าจะให้มาดูใหม่นะคะเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวอยู่ข้างในก่อนนะคะ
อันนี้มัน before up อันนี้มัน
อาย
before after
นี่มาดูวันนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
22
22นี่ ผู้ชายพันเนื้อคือ1เวลาเขากินมากอีกหน่อยเขาจะอ้วนตรงนี้นะคะถ้าเลข3ขึ้นไปตอนนี้น้อง22อีกหน่อยหนูจะอ้วนเท่านี้ เห็นไหม เมื่อวานมีคนกดไลค์เยอะเลยก็บอกว่าชอบมากชอบมากสะพรึงชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ย22ดูนี่เด็กความใสนะคะ นี่ดูนี่ก่อนเนี่ยดูทรงผมก่อนไม่ต้องมามองพี่พี่อายพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่นะคะ
เออ
ไปไกลๆก่อนค่ะไปนู่นเลย เด็กผู้หญิงอ่ะที่ร้านมันชอบไปแอบดูอ่ะ
อ๋อ
เซ็งดูนี่
แย่
สุดๆนะ
โอ้โห
เป็นนักบาสด้วยนะ
แล้วทรงผมเป็นยังไงบ้างชอบไหมคะ
ชอบครับ
แล้วนี้ไปเล่นอีกหน่อยมันจะมีกี่แพ็คนะคะ1 2อุ้ยมันกำลังจะมา3 4 5
มีห้ามีห้าตอนนี้
อืมใช่
นี่นะคะเอาอีกนิดนึงนะพี่ว่าเอาอีกนิดนึงแล้วก็
กลับมาตัดรอบหน้าแน่นอน
เดี๋ยวถ่ายรูปกันไว้เนี่ยดูนี่ดูนี่นี่และอันนี้นะผมขนนี่ทำไมจีจี้ไม่ตัดให้น้องอะคะเนี่ย
ดูกันไว้
ไม่ตัดให้น้องอะคะจีจี้ทำไมอะ
วันนี้รีบกลับบ้าน
เออ
อันนี้พี่จีจี้ตัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้พี่จีจี้ตัดลองดูลองดูนะคะ22 ปี เพื่อนๆถ้าไม่ไลค์อ่ะใจดำมากเลยนะแล้วพี่ก็จะไม่อยากจะ บอกว่าไม่อยากทำเพราะว่าเด็กพี่อายตัวเองอ่ะเพราะว่าปกติพี่ไม่ได้แรดมาก แล้วยังไงเดี๋ยวพี่ฝากไอจีให้ตามน้องหน่อยตอนนี้มีคน follow เท่าไหร่แล้วครับ
เท่าไหร่
โอ้ยหล่อมากเลย
10,000ครับ
โอ้ยหมื่นแล้วเหรอ สุดยอด เดี๋ยวจดให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะเขียนดุนหัวเนาะค่ะ โอเค ฝากผลงานน้องก่อน วันไหนถ้า ฝากผลงานได้เลย
ก็อยู่กับพี่ชาบูเนี่ยแหละครับ
อยู่
ถ้าผลงานยังไงก็ติดตามอินสตาแกรมพี่เขาเป็นหลักก็ได้
เดี๋ยวใช่
เพราะว่า
บางทีพี่เปิดร้านพี่จะให้เขามาเดินแบบด้วย
ใช่ใช่
ยินดีเลยครับ
น้องนิสัยดีพี่ชอบเด็กพวกนี้นะคะน่ารักมาก
ก็เดี๋ยวเจอกันวันเปิดร้านแล้วกัน
เนาะอีกประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือนนี่แหละ ตอนนี้กำลังทำร้านอยู่
ได้
ขอบคุณมากค่ะ เจอกันสวัสดีค่ะ
ครับ